เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ENDERLILIES นะครับผม part นี้ก็จะเป็น part ที่หกกันแล้วเนาะ ก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วเราก็สามารถปลดปล่อย พวกพ่อมดแม่มดต่างๆนานาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ part นี้เราก็จะมาออกตามหาความทรงจำของหนูน้อยลิลลี่กันต่อนะครับ โอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ไปครับผมลุยกันต่อดีกว่าเนาะ ก็ได้วิญญาณติดตามมาหลายตัวเลยนะครับผม โอเคครับมาเรามาหาทางกันต่อเนาะ รู้สึกว่า map นี้จะมีทางลงไปด้านล่างทางซ้ายมือนะครับผม ต้องขออนุญาตไปสำรวจนิดนึงก่อนเนาะ นี่นี่นี่ทางเข้า โอเคใช่เปล่าอ่าทางใหม่ด้วย สึกในห้องนี้จะยังไม่มาเนาะ อ้าวตันซะงั้น เราสามารถปรับเปลี่ยน skill ต่างๆได้นะครับผม เอาละเอาละ อื้อหือหัวทีเดียว อันนี้น้ำใสนะลงได้ ว้ายลงไม่ได้ครับผมยังว่ายไม่ได้เนาะตันซะละ โอเค เฮ้ยใครยิงขึ้นมา สงสัยต้องหา skill ดำน้ำนะครับ โอเคไปไม่ได้ ก็ต้องค่อยๆสำรวจหาทาง แก้ไขปริศนาไปเรื่อยๆเนาะ โอเคคราวที่แล้วเราลงไปทางด้านล่าง รู้สึกว่าจะตันเหมือนกันนะต้องได้ skill ดำน้ำมาก่อนนะครับผม ไปเราไป map เหลืองก่อนดีกว่าเนาะ นี่ไงล่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่น้ำแดงๆนี้รู้สึกว่าจะเป็นน้ำพิษนะครับ เราลงไม่ได้นะลงไปเสียเลือดนะ เอ้ยโอ้โหยังจะโดน เออ เดี๋ยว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  เกลียดเหลือเกิน อ่าเลเวลขึ้น อ้าวตันอีกแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงไหมไม่ถึง โอ้ยไม่ถึงเปิดไม่ได้ โอ้โหมีข้างบนมีกล่องด้วย เฮ้ยนี่ไงอืม เสียเลือดเลย ใจเย็นครับทาง ตันนะครับแมปนี้โอเคไปไม่ได้ ต้องหาทางกระโดดขึ้นด้านบนอีกนะ ข้างบนไปได้ไหมไม่ถึงอ่ะสูงเกิน ใส่ต้องลงทางนี้นะ โอเค ก็ต้องค่อยๆหาทางไปเรื่อยๆนะ เก็บเลเวลไปในตัวนะครับผม เกมนี้อย่าลืมว่าเป็นเกมเก็บเลเวลนะ เรียกผู้เฒ่ามาดีกว่ามั้ง ฟัน ฟันนานเหลือเกิน แต่ผู้เฒ่าของเรา สึก เอ้ย หวดช้า โอ้โห เอ้ย เดี๋ยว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  โอ้โห ประมาทไปได้เลย เออ เนี่ย skill มันมีไซส์ ตามผู้เล่นได้ด้วย มันเลยหลบไม่ค่อยจะพ้นน่ะ แล้วตัวเราก็บอบบางซะเหลือเกิน เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้ย โอ้หมดแล้วอ่ะ ยังไปไม่ไปถึงไหนเลยเนี่ย อืม โอ้ย อืม โอ้โหตัวนี้อย่างเกลียด <laughs> ดูดู skill มันใส่มาสิ ตรงนี้รู้สึกมาแล้ว หรือว่าเราจะหลงทาง เดี๋ยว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  ใจเย็นค่อยๆคิดเฮ้ยโอ๊ย ไอตัวนี้ โอ้ย จะตายเอา โอ้โหตายจนได้ โอ้ยทางนี้รู้สึกจะไม่ใช่แล้วแหละ ยากครับยาก นะเดี๋ยวนะทางนี้ล่ะ ทางสีเหลืองนี่เหรอ อ้อยน้ำเป็นพิษ <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ค่อยๆหาทางไปกันนะครับผม โดนอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ยนึกว่าจะตาย อืมยังจะโดนอีก ต้องหาทางเปิดเนาะ อืมโดนเล็กโดนน้อยยังจะโดนอีก ว่าจะเป็นเกมใสๆตายยาก อืมเดี๋ยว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  ต้องมีความใจเย็น โดดถึงไหมครับ ได้ ตั้งหลัก โอเคถึงถึงถึง อ่าไปได้ไปได้ โดนอีก เฮ้ยโหยิงมาถึงด้านบนเลย นี่แหละใช้ skill บ้างแล้วกัน ไม่ตาย skill เราก็เบาเบา เดี๋ยวเราไปเปิดตรงนี้ก่อน ไปได้ไหมไปได้ อ่าตรงนี้ไงทางเปิด โผล่ให้ โอ้มีทางลงด้านล่างเดี๋ยวก่อนนะขอไปสำรวจตรงนี้ก่อน ค่อยเป็นค่อยไปครับ เฮ้ยไม่เร็วเร็วเร็ว เอ้ยไม่โดนไม่โดน อาตาน โอ้โหต้องไต่ขึ้นข้างบนเหรอเนี่ย เราจะไปยังไงล่ะครับเนี่ย โอ้โหจะทาง ไม่ถึงไม่ถึง <laughs> ยังไงก็ไม่ถึง โอ้ ต้องลงด้านล่างแล้วสิเนาะ เหมือนทางมันบังคับให้เราไปทางทางนี้เนาะ ไปครับ เติมพลังได้ครั้งเดียว เอาเอาไปไหนไปไหนไปไหนใจเย็นใจเย็น ต้องหาสวิตช์เปิดก่อนเนาะ อืม ไอตัวพวกนี้ กลัวน้ำ เอ้ย ยังจะโดนอีก โอเคลำธารนี้เราไต่ได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคพาขึ้นไปไหนเนี่ย โอ้มาเอา skill สีแดง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้ โอ้โหยัง หาไม่ได้แล้วต้องหาจุด save แล้ว โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ลงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ไม่มีทางลง ตรงนี้เราเปิดสวิตช์แล้วเนาะ เฮ้ย เกือบ ใจเย็นใจเย็น เปลี่ยนเฮ้ย กำลังเปลี่ยน skill นี่ไงล่ะเฮ้ย โอ้โหมันยังอุตส่าห์พ่นพิษมาอีก จะตายเอาอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงล่างลงล่าง โอ้โหโดนอะไรไม่ได้เลยเนี่ยตายเอา ยิงถึงไหมเนี่ย ใจเย็นใจเย็นนะ นี่เราโดนอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ไม่งั้นเรากลับไปเริ่มใหม่เลยเนี่ย เฮ้ย ตั้งสติตั้งสติ เฮ้ยเฮ้ย อ่า โอ้โหได้เติมเลือดมาดอกหนึ่ง โอเค ค่อยประทังชีวิตไปได้ เฮ้ยจะลงด้านล่าง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย อ่าจุดเซฟ อือหือ ค่อยยังชั่วหน่อยค่อยยังชั่ว โอเคทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม อะไรเนี่ย พระคัมภีร์ขาวสาม โอเคเป็นเนื้อเรื่องนะ ไปต่อครับ ใส่เราต้องได้ skill ว่ายน้ำแน่เลย สำรวจกัน เฮ้ยลงไปไหนอ่ะ ยิ่งดำดิ่งลึกลงไปเรื่อยๆเลย บรรยากาศอย่างนี้ โล่งๆแบบนี้ สงสัยเราจะได้ปะทะกับบอสนะครับ นั่นไง โอ้ยพื้นเป็นเงากระจกเลยอ่ะ กระจกสะท้อนน้ำนะครับ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยแม่มดแห่งความมืด ตายแล้วตายแล้วตายแล้วบอสจริงๆด้วย ตั้งสติก่อนครับตั้งสติก่อนไวมากเลยเฮ้ย เฮ้ย นี่ไงล่ะสองดอกไปสิ ถึงไหม ถึงไหมพี่เบิ้มเรา อืม ช่วยกันหวดหน่อย โอ้ยโอ้ยมันระเบิดคอสโม เฮ้ย เฮ้ยโหจังหวะมันดีเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น หวดไปดิ อืม เติมพลังก่อนเติมพลังก่อนอึ๊บเฮ้ย อืม เป็นชุดหน่อยเป็นชุดหน่อย เฮ้ย โอ้โหยังโดนอีกอะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหมันลอยสูงงี้ใครจะไปถึงโอ้โห เติมพลังก่อนโอ้โหโจมตีแรงมากเลยอะ โอ้โหมันสามจังหวะนี่ว่า โอเคครับกะจังหวะดีๆก่อนนะ อืม เฮ้ยโอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืมโดนอีก ตายไหมอืมเลือดสาด โอเคครับ เจ้าได้ยินใช่ไหม โอเคครับชำระล้าง สมาคมเวทมนต์ล่มสลาย สิ่งที่ข้าต่อสู้ปกป้องอย่างสุดความสามารถ ทุกสิ่งที่ข้าสร้างขึ้นมาพังทลาย ข้าทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอ ข้าต้องการให้เจ้าปลอดภัย เพื่อนคนแรกและคนเดียวของข้า ใครอะ ข้าจำวันที่เจ้าช่วยแม่ของข้าผู้เป็นต้องสาปให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานได้ วันที่เจ้าได้กลายเป็นนักรบ นักบวชหญิงแห่งน้ำพุ เวลามีค่าที่ถูกพลาดไปจากเรา มันไม่มีวันหวนคืน ข้าค้นคว้าเพื่อหวังจะช่วยบรรเทาภาระและความทุกข์ทรมานของเจ้า แต่มันไร้ประโยชน์กลายเป็นความโง่เขลาที่ข้าต้องแบกรับ ข้าจะแบกรับมันเพื่อปกป้องที่นี่จนกว่าฝนที่เลวร้ายจะหยุดยั้ง เวทมนต์ที่ข้าสละเวลาให้กับมัน ตอนนี้ถึงเวลาของมันแล้ว วิญญาณแม่มดแห่งความมืดเอเลน ฟองอากาศของแม่มด อ๋อ นี่ไง skill หูเราสามารถดำน้ำได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็สามารถไปต่อได้ไกลเลยนะเนี่ย เอานักรบ แม้สติสัมปชัญญะของเธอจะหายไป แต่บาเรียปกป้องสมาคมเวทมนต์ยังอยู่ ขอให้พักผ่อนอย่างสงบสุข ลาก่อน โอเคครับ กว่าจะผ่านได้ เล่นเอาเหงื่อแทบกระเด็นเลยนะครับเนี่ย ทีนี้เราก็สามารถลงน้ำได้แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวกลับขึ้นไปเซฟก่อนเนาะ ไหนมาลองดูซิ นี่ไง บุ๋ม โอเค ดำลงไปได้ มีระยะเวลาหายใจไหมเนี่ย ไม่มีเนาะ โอ้ย ทีนี้เราก็ไปได้ไกลเลยนะเนี่ย ต้องย้อนกลับไป โอเค เดี๋ยวเรา save ก่อนเนาะ save อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปเนาะ ว่าสามารถจะรื้อฟื้นความทรงจำของลิลลี่ได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับผม ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย